ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ และแน่นอนหลาย ๆ ท่านบอกว่าอยากจะอยู่ต่อมาเพื่อร่วมสนุกกันอีกได้เลยนะคะเพราะว่ากิจกรรมของเราก็จะมีถึงเวลาประมาณ 5 โมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วมีอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่คะคุณไนท์
ค่ะ มีอีกรอบหนึ่งประมาณ 4 โมงนะคะเพื่อแข่งขันเพื่อลุ้นรับกระเป๋าอีกเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ เพราะนั้นเมื่อกี้ใครที่พลาดนะคะ ก็เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งได้ตอน4 โมงเย็น
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่บอกว่าอยากจะรับกระเป๋ารอบเมื่อกี้ยังแข่งขันยังไม่สำเร็จแบบนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้ามีการแข่งขันกันอีกแจกกระเป๋ากันอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ระหว่างนี้ก็ชวนน้องๆมาทำการ์ดกันต่อนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านเลยน้อง ๆ หนู ๆ ท่านไหนที่บอกว่าสนใจ อยากจะลองทำการ์ดกันก่อนนะคะ เรียนเชิญได้เลย ลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็ร่วมสนุกกันฟรีได้ อีกหนึ่งรอบตรงนี้ค่ะนะคะในการแข่งขันประดิษฐ์กระดาษตรงนี้นะคะจาก Canon ของเรา งานประดิษฐ์ตรงนี้นะคะก็จะมีการแข่งขันขึ้นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นที่ TK Park แห่งนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบสุดท้ายเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ของรางวัลยังรออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและในส่วนของรางวัลตรงนี้ก็จะมีทั้งกระเป๋าเป้สะพายเก๋ๆจาก
ค่ะ
Canon หรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านนะคะกรอบรูปรูปจิ๊กซอว์จาก Canon ด้วยก็จะมาแจกน้องๆอีกหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยังมีการ์ดแบบต่างๆอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาทำกัน
ใช่ค่ะ
มีคำถามค่ะ หลายๆคนถามว่าแล้วตัวการ์ด pop-up ราคาได้เอามาให้ทำไหมคะวันนี้
การ์ด pop-up ได้เอามาทำไหมคะเจ้าหน้าที่คะอ๋อวันนี้ไม่ได้เอามาแต่ว่าสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะในส่วนของเว็บไซต์
อ๋อค่ะ
www. นะคะ canon.com/c-park นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าก็จะมีในรูปแบบการ์ดต่างๆให้น้องๆได้ทดลองทำกันด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูอีกทีนึงได้ไหมคะ เผื่อว่าเมื่อกี้เนี้ยใครยังมาไม่ทัน คุณพ่อคุณแม่อาจจะสนใจ
ค่ะ
อยากเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่ามีอะไรบ้างข้างใน
อ๋อได้ค่ะอย่างเงี้ยเป็นว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะได้ลองคลิกเข้าไปในเว็บไซต์นะคะของ
นะคะ ค่ะ
Create Park ของทาง่ด้านนะคะ
ใช
Create Park จาก Canon ของเราอีกหนึ่งครั้งเพื่อลองเข้าไปดูกันว่าด้านในนั้นมีงานประดิษฐ์ต่างๆตรงนี้ที่หลากหลายรูปแบบยังไงกันบ้างนะคะถ้าเกิดสนใจก็เดี๋ยวดูกันได้นะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้การสาธิตเลยนะคะว่าต้องเข้าไปในเว็บไซต์ยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะ นะคะ ใช่ ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะในช่วงหน้าประมาณบ่าย 4 โมงเย็นแน่นอนนะคะว่าจะมีสิ่งดีๆแบบนี้รวมไปถึงการแข่งขันอีกหนึ่งครั้งค่ะเพื่อลุ้นรับของรางวัลจาก Canon นะคะอีกหนึ่งครั้งประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะคะและรวมไปถึงระหว่างนี้ค่ะน้องๆหนูๆหลายๆท่านเลยก็สามารถเข้ามานะคะเพื่อร่วมกิจกรรมค่ะในการประดิษฐ์การ์ดเก๋ๆสวยๆแบบนี้จาก Canon ได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการปริ้นค่ะนะคะในส่วนของรูปแบบการ์ดต่างๆนะคะที่มาจากเว็บไซต์ Create Park นะคะจาก Canon หรือว่า www. นะคะ canon.com/c-park แบบนี้นะคะด้วยทางด้านของหมึกพิมพ์แท้ แล้วก็กระดาษแท้จาก Canon นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้น้องๆนั้นได้เลือกสรรหลากหลายลาย หลากหลายรูปแบบ แล้วก็จะมีการ เขียนในส่วนของข้อความต่างๆ วาดรูปลงไปก็ได้แบบนี้นะคะ สามารถเลือกสรรเพื่อประดิษฐ์ตรงนี้ได้ฟรีเลยนะคะ หลังจากประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการแจกการ์ดสวยๆเก๋ๆแบบนี้นะคะมอบให้กับน้องๆหนูๆทุกท่านค่ะ กลับบ้านไปได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดน้องๆท่านไหนที่สนใจค่ะเรียนเชิญนะคะลงทะเบียนด้านหน้านี้ได้เลย แล้วก็ร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะ และรวมไปถึงหลังจากร่วมกิจกรรมแล้ว ถ้าเกิดต้องการจะร่วมแข่งขัน ก็สามารถติดตามกันได้ใหม่นะคะ ในส่วนของช่วงเวลาประมาณบ่าย4โมงเย็นนั่นเอง คือรอบหน้าเป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายแล้ว เพื่อรับของรางวัลต่างๆ มากมายจาก Canon นะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปเก๋ๆรูปจิ๊กซอว์หรือว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าสะพายนะคะจาก Canon ของเราแจกกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจเรียนเชิญได้ค่ะกับการร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะจาก Canon ของเรานั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
กับเรื่องจริงต่อจากนี้ไป กับเสียงเพลงที่พูดแทนหัวใจ ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้า มากมายจนข้างใน ต้องระบายออกมา ให้เธอ ได้ยินว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง เธอเชื่อไหมฉันเห็นภาพที่สวยงามของชีวิต แม้ว่าเรายังไม่ทันได้รู้จัก กันเลย นะ นะ เสียงเพลงต่อจากนี้ไป จะเป็นเสียงเพลงที่พูดแทนหัวใจ ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้า มากมายจนข้างใน ต้องระบายออกมา ให้เธอ
ช่วงเวลานี้เดี๋ยวย้ำอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันในส่วนของนะคะท่านไหนที่เพิ่งมาถึงบริเวณ
ได้ ว่า
TK Park แห่งนี้ สามารถเดินเข้ามาค่ะเพื่อร่วมกิจกรรม Workshop นะคะในการสร้างสรรค์ค่ะ งานกระดาษหรือว่าการ์ดเก๋ๆกับ Canon ได้ฟรีเลยนะคะ ซึ่งวิธีง่ายๆเลยตรงนี้ค่ะแค่เพียงเดินเข้ามาที่บริเวณจุดลงทะเบียนทางด้านนี้ นะคะแล้วก็มีการกรอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะหลังจากนั้นก็จะสามารถเข้าไปเพื่อร่วมกิจกรรมในการประดิษฐ์การ์ดเก๋ๆแบบนี้จาก Canon ได้ฟรีเลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการ์ดหลากหลายลายให้น้องๆนั้นได้เลือกกันด้วยหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าจะเป็นท่านไหนก็ได้ค่ะสามารถเลือกกันได้เลยนะคะแล้วก็หลังจากที่มีการประดิษฐ์แล้วเราก็จะมีการแจกการ์ดนะคะแต่ละใบตรงนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ร่วมกิจกรรมกันฟรีที่นี่ด้วยค่ะนะคะโดยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นด้วยกับ Canon ของเรานะคะรวมไปถึงค่ะกิจกรรมตรงนี้ก็มีการจัดนะคะแค่เพียงวันนี้วันสุดท้ายวันเดียวเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะในการร่วมกิจกรรมพิเศษแบบนี้ที่ทาง Creative Park นะคะจาก Canon ของเราได้นำมามอบให้กับทุกท่านกันในการร่วมประดิษฐ์การ์ดค่ะนะคะฟรีที่นี่ด้วยสนใจสอบถามได้นะคะจะเป็นในส่วนของ Workshop ค่ะประดิษฐ์การ์ดฟรีนะคะร่วมกิจกรรมได้ฟรีเลยนะคะแล้วก็จะมีการแจกการ์ดกลับบ้านไปด้วยนะคะการ์ดตรงนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการ์ดวันเกิดนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดนะคะที่มอบให้กับคนที่คุณรักก็ได้แค่เพียงลงทะเบียนค่ะแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้ฟรีเลยนะคะโดยที่เราไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจค่ะเดินเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เลยค่ะ
You say you're going through changes. Every day it seems your life is up and down. And you say that you're looking for an answer. Everywhere you look, it seems it can't be found. Like searching, trying to find a rainbow. No one's ever found the treasures told to be. But if you're looking for a lover, everything you need, you can find right here in me. I've got the Midas touch.
และในช่วงเวลานี้นะคะท่านไหนที่บอกว่าสนใจอยากจะลองสร้างสรรค์งานประดิษฐ์หรือว่างานกระดาษนะคะแบบง่ายๆนะคะก็สามารถเข้ามาค่ะเพื่อร่วมกิจกรรมนะคะในการ Workshop กับ Canon ได้ฟรีที่นี่ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะเป็นในส่วนของกิจกรรมในการให้ทุกท่านค่ะได้สร้างสรรค์นะคะในส่วนของการ์ดเก๋ๆแบบนี้หลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบนะคะฟรีที่นี่ด้วยและแน่นอนค่ะว่าหลังจากสร้างสรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทางเราก็จะมีการแจกการ์ดแบบนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะคะเรียกได้ว่าจะเป็นสิ่งดีๆค่ะที่ทาง Canon หรือว่า Creative Park ของเราได้มีการมอบให้กับทุกท่านกันนะคะและในส่วนของทางด้าน Creative Park ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บเลยที่ทาง Canon ของเราได้มีการสร้างสรรค์ขึ้นค่ะเพื่อทำให้ทุกท่านสามารถสร้างสรรค์ในส่วนของงานประดิษฐ์นะคะหรือว่างานกระดาษนะคะแบบง่ายๆด้วยตัวท่านเองนะคะแม้อยู่ที่บ้านได้เลยซึ่งตรงนี้ค่ะเรียกได้ว่าด้านในเว็บไซต์นะคะก็จะมี ทางด้านของงานประดิษฐ์หรือว่างานกระดาษที่เรียกได้ว่าหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะคะตุ๊กตา paper craft ค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านนะคะการ์ดนะคะตามเทศกาลต่างๆนะคะรวมไปถึงค่ะทางด้านของอัลบั้มรูปส่วนตัวแล้วก็ปฏิทินด้วยให้ทุกท่านนั้นได้ลอง create แล้วก็สร้างสรรค์ค่ะด้วยตัวท่านเองได้เลยนะคะและง่ายๆด้วยค่ะหลังจาก create เรียบร้อยแล้วทุกท่านก็สามารถปริ้นออกมานะคะด้วยหมึกแล้วก็กระดาษแท้จาก Canon ได้เลยเพื่อความสวยงามของงานประดิษฐ์นะคะที่สามารถสร้างสรรค์ค่ะได้แบบง่ายๆด้วยนะคะถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมภายในเว็บไซต์ดังกล่าวได้เลยนะคะเราก็จะมีทางด้านของงานประดิษฐ์หลากหลายรายการหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายสไตล์ตรงนี้ค่ะให้กับทุกท่านนั้นได้ลองเลือกสรรกันนะคะและแน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วเรามีการจัดกิจกรรมพิเศษค่ะเพื่อมอบให้กับทุกท่านนะคะที่เข้ามาบริเวณนะคะ TK Park แห่งนี้ได้ฟรีด้วยกับกิจกรรมของการสร้างสรรค์ค่ะการ์ดเก๋ๆแบบนี้กับ Canon ด้วยนะคะถ้าเกิดสนใจก็สามารถนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ฟรีที่นี่ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือจะเป็นท่านไหนก็ตามรวมไปถึงค่ะน้องๆหนูๆนะคะก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ฟรีกับเรานะคะและหลังจากร่วมกิจกรรมตรงนี้แล้วเราก็จะมีการแจกผลงานตรงนี้ที่ทุกท่านได้ร่วมสร้างสรรค์ขึ้นนะคะกลับบ้านไปด้วยนะคะเรียกได้ว่านอกจากมาร่วมกิจกรรมฟรีตรงนี้แล้วยังมีทางด้านของนะคะงานประดิษฐ์เก๋ๆค่ะมอบให้กับทุกท่านติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะถ้าเกิดสนใจก็สามารถร่วมกิจกรรมในการสร้างสรรค์ค่ะการ์ดเก๋ๆแบบนี้ได้ฟรีที่นี่นะคะกับ Canon ของเราค่ะ